ฟน ทองจะลงแล้วจ้า ลงบ่ลงกับซาง แต่ทองบาทละ40,000 50,000ตอนนี้มัน60,000นะพี่น้องเห็นบ่ มันขึ้นไปหน้าเจ้าเคยเห็นทอง ลดราคาจะเธออยู่ตีหมายถึงว่ามันต่ำกว่าทุนอยู่ที่บ่มีดอก ใช่ไหมล่ะตั้งแต่เป็นสาวก็ทองบาทละ7,000จนป่านนี้ลูกแข่งไปแล้วทองบาทละ60,000มันขึ้นตลอดดิ ขึ้นตลอด มีเยอะอุ่นใจแม่นเก็บไว้รวด ลงทุนอะไรก็ไม่เท่าลงทุนกับทอง ลงทุนอะไรก็ไม่เท่ากับลงทุนตัวเอง ลงทุนตัวเองคืออะไรดูแลเจ้าของ ดูแลเจ้าของ ดูแล ผิวพรรณดูแลหน้าตาเจ้าของแต่มันอาจจะหนาร้อยนิดหน่อย มาสังขบุรีไหม ไม่ได้ไปครับ <coughs> ยังไงมันก็ต้องไป60,000กว่าเหมือนเดิมถึงมันลงวันนี้มันหน้าก็ขึ้น ถูกไหมล่ะถึงมันลงวันนี้ทองมันก็ขึ้นเหมือนเดิม ทองคำน่ะพี่น้อง คอยซื้อบาทละ18,000จนตอนนี้ขายก็ได้กำไรเลยเท่าไรล่ะ ก็ บอกใครบอกก็เราข่างเสมอ ว่าซื้อทองไว้รูดไม่มีที่เก็บก็ไปฝากธนาคารไว้ บ่ขาดทุนจ้า แล้วก็อย่างหนึ่งเห็นไหมสิ่งที่ผมพยายามสอนทีมงานตลอดว่า ทำนะทำ Facebook นะทำเพจนะทำโซเชียลนะ พอเกิดอะไรขึ้นมาเราจะได้เงินจากตรงนี้อยู่เราจะหากินกับตรงนี้ได้ถึงแม้ไม่ได้เงินก็ขายของออนไลน์ได้มันบอกจะบอกตัวเกี่ยวสมมติว่าเฮ็ดเพจด้วยลูกเห็นมันนะลูกพอตอนนี้เข้าใจหรือยังในวันที่เราแบบต้องใช้พลิกแพลงตามสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยถามว่า ในกรณีอย่างเงี้ยในกรณีอย่างนี้เราเป็นนักแสดงเราเป็นนักร้องเนี่ยถ้าเราแสดงไม่ได้เราก็ไม่ได้เงินถูกไหมแต่ถ้าเรามี Facebook มีโซเชียลเราก็อยากได้เงินจากตรงนี้ ติ๊กตงติ๊กต็อกอะไรไปที่ราคาของไปมัน บอกเสมอ ตอนนี้คือศิลปินโตเกียวมิวสิกเนี่ยได้เงินเพจให้ทุกคนเดียมีบางคนเท่านั้นที่ไม่ได้คือ ติดแดงติดเหลืองแต่ว่า10 คนเนี่ยได้ไปแล้ว9 คนมีเงินเพจทุกคนมีเงินเดือนทุกคนเข้าทุกเดือน นักร้องอยู่ค่ายโตเกียวเนี่ย นักร้องอยู่ค่ายโตเกียวคือมีเงินเพจเข้าเพจทุกเดือนดิ หมายความว่าอะไรหมายความว่า ศิลปินเนี่ยณวันนี้ไม่มีงานสมมติงานยกเลิกหรือว่าแบบมันจัดงานอะไรไม่ได้สมมติเนาะเป็นบ้านเมืองเราเข้าใจได้แต่ว่า เรายังมีเงินเข้าอยู่เหมือนเดิม ศิลปินที่ขึ้นจอให้ดูนี่คือเขาได้เงินเพจหมดแล้วนะ สมมตินี่ ได้เบิร์ดได้นี่ได้เงินเพจเบิร์ดได้เงินเพจคืออะไรคือการที่เราเล่น Facebook ออนไลน์เนี่ยมันเงินเข้าธนาคารเนี่ยคือจากพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กไง จะพยามาร์คซักเกอร์เบิร์กเจ้าหน้าที่ไปธนาคารตะเมมันสิคำ ทุกคนได้หมด ทุกคนได้เยอะหมดบอกกล่องว่าอยู่เมื่อนั้นนะพักกันได้เดือนแล้วเป็นแสนๆ เขาก็เลยไม่ค่อยแบบว่าหิวข้าวไงเขาก็อิ่มท้องตลอดเวลาไง นั่นแหละสิ่งที่ข่อยพยายามบอกพยายามเบาจำมาทำคลิปนะลูก อัดคลิปนะลูกทำคอนเทนต์นะลูกวันนี้ลูกคำหมายหรือยัง บรรทัดแผ่นดินไหวน้ำก็ไหลน้ำท่วมถ้าภัยพิบัติ เหตุการณ์บ้านเมืองทางการเมืองอย่างสีสมมติแต่อย่างที่มันได้แน่นอนคือแบบเงินในอากาศนี่แหละเงินในอากาศที่เราพูดอยู่เนี่ย นี่แหละคือเงินในอากาศ เงินในอากาศคือที่เราพาทำอยู่ สิ่งที่คนอื่นไม่มีเรามีโตเกียวมิวสิกเรามีให้ทุกคน บอสบิ๊กส่งเสริมทุกคนให้ทำคลิป แต่ขออย่างเดียวงดไปถ่ายบ้านพี่บ้านฟินแลนด์นอกนั้นถ่ายไปเถอะ นั่นแหละ <coughs> เมื่อวานที่โพสต์ลงเฟซว่างดถ่ายรูปวิดีโอบอสบ้านบอสนะทางเข้าบ้านบอสนะ ก็แค่นั้นปกติผมไม่ค่อยปกติไม่ค่อยห้ามเรื่องถ่ายไม่ค่อยเรื่องเยอะ ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะเรื่องเยอะอยู่แต่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เรื่องไม่เคยเยอะมีแต่เรื่องน้อย มีแต่ส่งเสริม เรามีแฟนคลับเรามีโซเชียลคอย support เราอยู่เราทำไปสิ อันนี้อยากโด่งอยากดังอย่างแต่คิดแต่โพสเฟซบุ๊กกับขี้คานโพส ตื่นขึ้นมาน่ะสูเคยเคลียร์บางเรายอดไหลสูไหลหน่อยเคยคิดบ่เคย นี่แต่มาตื่นมาแล้วสิไปงานรวดไม่ได้ นักร้องทุกวันนี้น่ะ คุณภาพก็ต้องสำคัญแต่โซเชียลไม่ได้ก็คือจบ นักร้องบางคนเพลงดังจะตายไม่มีงานก็มีแต่เราไม่มีเพลงดังทำไมเรามีงานเพราะเรามีโซเชียลเรามีฐานแฟนคลับเรามีคนดู ทุกวันนี้อย่าบอกว่าไม่ง้อโซเชียลไม่ได้นะ ดังแค่ไหนไม่มีคนดูก็จบไม่บอกเอา ร้องเพลงเพราะแค่ไหน โซเชียลไม่ได้ก็ bye bye นะทุกวันนี้มันปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะสมัยก่อนนะสมัยก่อนนักร้องดาราต้องอาศัยทีวีถูกไหมทุกวันนี้ไม่ต้องอาศัยแล้วจ้านี่แหละโทรศัพท์มือถือนี่ คุณก็เป็นเจ้าของทีวีหนึ่งช่องแล้วนี่ เป็นบัตรพี่น้องไปนั่งรออยู่นี่ก็เมืองข่อยเครื่องมือนี่เครื่องมือมันหน่อยหรือหลายล่ะนั่นแหละ ก็หมายถึงก็พยายามบอกว่าตื่นขึ้นมาโพสต์นะอย่างวันหนึ่งก็มีโพสต์วันหนึ่งต้องโพสต์วันหนึ่งต้องมีคลิปวันหนึ่งต้องมีอัปเดต ข่อยบ่เคยว่าข่อยเงียบสักมือไม่วันไม่มีไหนที่ผมหลับไหล ทำไมผู้ใหญ่พิจารณาถึงขึ้นฟีดทุกสถานการณ์มีคอนเทนต์ขึ้นตลอดกระแสมีตลอด นั่นแหละคือหมายความว่าเราอย่าตกแถวตอนนี้อินฟลูเอนเซอร์ในเมืองไทยมันเยอะมาก นักร้องดาราเยอะมาก คู่แข่งเยอะมากถ้าคุณขี้เกียจหนึ่งวันคุณตกแถวทันที เหมือนว่าเราไปเข้าแถวต่อซื้อของ เราไปเข้าแถวต่อซื้อของ limited อาจไปซื้อ iPhone สมมุติ ไปซื้อซัมซุงสมมุติ แล้วคิวคุณน่ะอีก5คิวจะถึงคุณแค่ไปเข้าห้องน้ำเนี่ยคุณก็ตกคิวแล้ว เหมือนกันกับ โซเชียลนี่แหละถ้าวันหนึ่งคุณหยุดโพสต์คือคุณตกแถวแนวโซเชียลแน่นอน คือผู้ใหญ่ฟินแลนด์ไม่มีทางหลับไหลหนึ่งอาทิตย์ต้องมีขึ้นฟีดอะไรก็ช่างขึ้นตลอดนั่นแหละคือทำไมล่ะมันจำเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยมัน อันนี้คือไม่ห่วงวิชาก็พูดให้ฟังเลยว่า เพื่อนฟินแลนด์ไม่ตกแถวแน่นอน ไม่ยอมตกแถวจะเข้าคิวตลอด คือโตเกียวมิวสิกเข้าคิวตลอด ถึงแม้จะไม่ใช่แถว VIP แต่ก็มีคิวตลอดต่อคิวตลอด เหมือนไปลงทานเนี่ยเขาจะกินของลงทานเนี่ยเขาต้องต่อคิวเด้แต่เขาขี่ขานเขาก็ตกคิวตกแถวแค่นั้น นี่คิดง่ายๆเลยว่าตื่นขึ้นมาต้องมีโพสต์ต้องมีรูปภาพต้องมีวิดีโอต้องมีอะไรให้แฟนคลับดู ทุกวันคือการแข่งขันทุกวันคือรันเวย์ เจ้าดังขับฝ่ามือเสาเจ้ากับเสาดังแล้วจ้า ผู้ไม่ผู้เกิดไม่บื้อบ่อยาก แมนบอลศิลปินโตเกียวฟังไว้เลย เมื่อนี่ดังคักหลายมื่นเสาเปี้ยงเพียงอื่นขึ้นมาเขาดังแล้วจ้าเห็นไหมคุณก็ตกแถวแล้วสิ นั่นแหละคือชีวิตประจำนั่นแหละคือเมืองไทยเมืองไทยดังแป๊บดังเร็ว ดังเร็วก็เงียบเร็วดับเร็วด้วยแต่เราทำยังไงให้เราอยู่ได้ ข่อยบ่เคยมีเพียงดังแต่ข่อยก็สามารถลากย่าวมาอยู่ในหัวสมือได้เพราะอย่าง เพราะข่อยก็มีความพยายามของข่อยอยู่แล้ว มือหนึ่งหลับนอนตื่นขึ้นมานี่เคลียร์เฟซบุ๊กเลยวันนี้ฉันมีคนกดไลค์กี่คน ทำไมวันนี้คนกดไลค์ฉันน้อยจังเพราะอะไรอ๋อฉันตกแถวแล้วไม่ได้ตกแถวไม่ได้ <laughs> ไม่ยอมให้ตัวเองตกแถวแน่นอนอยู่แล้ว เพราะคุณตกแถวปุ๊บ มันก็หมดความนิยม ความนิยมขึ้นกับอะไรขึ้นกับพลังโซเชียล พูดง่ายๆแค่นี้ทุกวันนี้มันแบบนี้เลยความนิยมมาจาก1ผลงาน2โซเชียล โซเชียลไม่นิยมแปลว่าคุณไม่นิยมคุณ คนไม่นิยมแปลว่าอะไรไม่มีงาน ไม่มีรายได้ถ้าคนนิยมแปลว่าอะไรพูดแบบภาษาบ้านแปลว่าอะไรคือคนเขาอยากดูเขาอยากฟังเห็นอย่างคือเขาก็เบิ้ง แต่ต้องทำมาจากหัวใจทำมาอยากทำจริงๆนะไม่ใช่ทำไปสู้ไปทีบแต่เราทำด้วยหัวใจเรามันจะอยู่ได้ยาวเหมือนผมเนี่ยเป็นตัวของตัวเองมาเสมอ จงเป็นตัวของตัวเองเสมออย่าไปเปลี่ยนตัวคุณเองเพราะคำพูดคน นิ้วคุณเคยดัดนิ้วคุณเคยงอ ก็งอต่อไปคุณเคยกินน้ำแล้วคุณนิ้วก้อยชี้คุณทำต่อไป ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเพื่อคนอื่นเพราะเราเป็นอย่างนี้คนถึงชอบ ไม่ต้องไปเป็นเหมือนคนอื่นเป็นอย่างที่เราเป็น เพราะแบบที่เราเป็นไม่มีที่ไหนได้นอกจากตัวเรา